กาแฟ Cold Brew คืออะไรเหรอครับ
กาแฟ cold brew คือกาแฟที่เราไปแช่น้ำไว้ วิธีการทำคือง่ายๆตามชื่อเลย เราคือการเอากาแฟเนี่ยไปแช่น้ำไว้ใน น้ำที่อุณหภูมิห้องน้ำเย็นอยู่ในช่วงเวลา 8 ถึง 24 ชั่วโมง ถ้าให้แนะนำอ่ะเราจะแนะนำในช่วง 8 ถึง 16 ชั่วโมง เพื่อที่ให้กาแฟไม่ขมเกินไป รสชาติของกาแฟ cold brew เนี่ยที่ออกมาก็จะเป็น กาแฟที่นุ่มกว่าพวกกาแฟพวกเอสเปรสโซ่อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ รสชาติขมก็จะไม่ค่อยมี ถ้าสมมุติว่าเราใช้ 14 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มติดขมแล้ว อันนี้ก็อาจจะต้องลดเวลาลง ส่วน ความหยาบที่จะใช้ในการทำเนี่ย เราจะแนะนำให้ใช้ตัวความหยาบที่ค่อนข้างเยอะนิดนึง เพื่อที่มันจะ น้ำจะได้แทรกซึมเข้าไปได้ หมด ถ้าสมมติว่ามันเป็น ละเอียดเกินไปเนี่ย มันจะซึมได้ไม่ค่อยดีแหละ แล้วรสชาติที่ออกมามันจะติดขมติดฝาดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตัวข้างบนเนี่ยจะโดน extract ไปก่อน แล้วมันจะกลายเป็น over ไปเลย แล้วนอกจาก cold brew เนี่ยก็ยังมี nitro cold brew อีก ถ้าเพื่อนๆอยากรู้มาคอมเมนต์กันได้เลยนะ